มาดูเทรนด์สินค้าที่กำลังติดกระแสใน TikTok กันนะครับ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้ช่อง Yasee Tv นะครับ เราไปดูกันเลยครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ TikTok เลยนะครับ พอเราเข้ามาในหน้า TikTok แล้วนะครับ ก็ให้เรานั้นไปคลิกที่ TikTokshop นะครับ ตะกร้านะครับที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็ของเพื่อนๆก็เข้าไปที่ tiktokshop นะครับ แล้วก็พอมาหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนไปดูว่าสินค้าตัวไหนติดเทรนด์ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นสินค้าติดเทรนด์ครับที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูนะครับ พอเหมือนกับว่าเราดูแล้วว่าทิชชู่ตัวนี้นะครับ ทิชชู่ตัวนี้ติดเทรนด์อยู่นะครับ เราคลิกดูนะครับเบอร์ 1อันนี้พอเรามาหน้านี้ครับก็จะสรุปเทรนด์ทั้งหมดให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าสตรีชุดชั้นในอะไรก็คือก็จะมีตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ว่าตอนนี้สินค้าชนิดไหนที่ติดเทรนด์นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้ช่อง Yasee Tv ด้วยนะครับ สวัสดีครับ